ป้ายเงินรางวัลขอเรียนเชิญคุณสกลรัตน์ชัยวีรกิจจินดาไอริสเอนเตอร์เทนเมนต์
react ยังอ่ะ ยังเขายังไม่ประกาศ
ได้กรุณาขึ้นมอบเงินรางวัล
มึงจะไปอะไรอย่างนั้นน้องบ้าหรือ
เขายังไม่ประกาศ
voucher
เปล่า
จาก
อะไร
มันจะไปชม
คอลคลินิก
ไหมจับมือ
มูลค่า
อ๋อโอเค
มันสั่น
10,000
อ๋อโอเคโอเค
นี่คิดไปไกลอ่ะเนี่ย
และขอกราบเรียนเชิญท่านนายกภา
ขึ้นเลยค่ะ
อยู่กับมึงอุบาทละตาล
คินเตชะวงศ์ไพบูลย์ ได้
ใหญ่
ตาลอุบาทมาก
กรุณาขึ้นมอบรองชนะเลิศ
เราตัวจังหวัดตัวหน่อยค่ะหนู
ใหญ่เกิน
ทั้งสองเซตเลยจะได้สะดวกและรวดเร็ว
นั่งไขว่ห้าง
ท่านนายกภาคิน
เสียงก็เดิมอีก
ไม่เห็น
ท่านจะมอบสายสะพายให้กับชนะเลิศ ป้ายเงินรางวัลขอเรียนเชิญคุณดารินติระพงศ์ไพบูลย์
ไอเมียงไม่ใส่ดีแล้วแปลก เวลามึงสอนรีแล้วแปลก
ได้กรุณา
ใช่
กูต้องใส่ตลอดเวลา
ขึ้นมอบรางวัลพร้อม voucher จาก
ใช่กินข้าวก็ต้องใส่
กูว่าใส่กินเมื่อกี้
ตอนไหนไม่ใส่
คลินิกมูลค่า
ไม่เมื่อกี้มันไม่ใส่ไงแล้วมันแปลกแบบว่ารู้สึกว่าแบบมันน่า
15,000 บาท และที่จะประกาศต่อ
กูต้องไปจัดฟันใหม่
แปลกอ่ะ เอาเลยเหรอเชื่อเลย
และกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการ
ไม่มันอาจจะไม่ชินแบบไม่ชินเวลามึงไม่ใส่
ใช่ปกติกูใส่
จังหวัด
ใช่ใช่ใช่
ได้กรุณาท่านนพสิทธิ์อุดมสุวรรณกุลได้กรุณาขึ้นมอบ
แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยใส่หรอกนะ
เคี้ยวไปเลย
สายสะพายร่วมด้วย
โอ้พอปัดแม่
กราบเรียนเชิญท่านครับ
อันนั้นน่ะ
ในรางวัลชนะเลิศเนาะ
ไม่กล้าอายคนมันเสี่ยวเกิน
ก็นี่ไงดู
ไม่เอาแว่นมาอยู่หรอ
ที่จะประกาศต่อจากนี้คือชนะเลิศ
เป็นสองแอกกันเนี่ย
ฮะ
เทพบุตรบุญเบิกฟ้ามหาสารคาม
ว้าย ว้ายกอดคอนะ
คนแรกประจำปีพุทธศักราช
เลิศเลิศ
ก่อนเขาเหรอ
2567ส่วนผู้ที่ไม่ได้ประกาศจะได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
หนึ่ง
ชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท
ลอง
สายสะพาย
9,000
ลองแปดปะ
ได้ที่พัก 2 คืน
3 มา8
9,000 อยู่
จากโรงแรม
ต่างน้อยมากเลยนะ
แกนทาวเวอร์จังหวัดกระบี่
เออไปไกลเกินประกวดสารคาม
มอบโดยคุณอรพันธ์อ่อนด้วง
ไม่ค่ะ
หัวหน้าฝ่ายป้องกันอุบัติเหตุและความปลอดภัยทาง
ที่กระบี่เพราะว่าสุราษฎร์ได้หรือเปล่า
เว้ยกระบี่คือที่ไหน
ถนน
แถวสุราษฎร์อะ
สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดมหาสารคามเชิญจ้ะ
ว้าย ล็อกแล้ว
แม่เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ
โอ้ย
โอ้ย
ได้เรียนเชิญขึ้นให้
กอดคอกันจนเปรี้ยวแล้ว
เมมเต็มพอดี
นะคะโอ้โหวันนี้มาเยอะ ต้องได้กราบเรียนเชิญท่าน ได้กรุณาขึ้นมอบเป็นระยะระยะ
เมมเต็มพอดี เดี๋ยวจะประกาศ
ทำแลบปะ
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
อะไร
ตื่นเต้นไหมคะ
จ้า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 
ผู้ เรียบร้อยยังคะ พอมาพูดแล้วเดี๋ยวมองว่าผู้หลักผู้ใหญ่เราพร้อมหรือยังผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ
คือเราเชียร์เกินเราไม่ได้
เทพบุตรบุญเบิกฟ้า
ถูก แล้วอยู่ดีเราก็มาดูนะคะ
มหาสารคามคนแรกประจำปีพุทธศักราช
คนแรกเหรอ
เพิ่งจัดครั้งแรก
2567 ขอแสดงความยินดี
ถ้าเขาชนะเราไม่มีสิทธิ์ถ่ายรูปเลยนะ
อะไรอ๋อ
กับน้องผู้เข้าประกวดหมายเลข
หนึ่ง
อุ้ยอุ้ยเห็นไหมน่ะ
หนึ่ง
เอาล่ะเอาล่ะแหมใครก็ได้เนาะทั้งสองคนเนาะ
เอาละเอาละเอแคร์มาละ
เลิศ
รักพี่ก็เสียดายน้องรักน้องก็เสียดายพี่แต่ก็ไม่เป็นไร และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ
หนึ่ง หนึ่ง
ขอแสดงความยินดี
เอายัง พี่หมีเตรียมตบมือเลย
กับน้องผู้เข้าประกวดหมายเลข
พี่หมีรอตบมือ
หนึ่ง
เฮ้ยเชียวเราเกินอ่ะ
หมายเลขอะไรคะ
มึงร้องเกินอ่ะ ร้องเกินอ่ะ
หมายเลข
อุ้ยตาถ้าตุบนะ
ดูอีกสักครั้งหนึ่งก่อน
โอ้ ถ้าตุบนะ
ตุ้มทำไงเนี่ย
ทั้งสองคนรักพี่ไหม
ก็ปิดกับ ปิดไอแพดมึงอ่ะ
นี่อันนี้ต้องการอะไร
เห็นไหมล่ะ จะให้ประกาศใครล่ะ
เปิดพิซซ่าเหรอ
แต่ก็ต้องมีเนาะ ท่านลองลุ้นสิคะว่าหมายเลขอะไรอ่ะท่านลองยกมือขึ้นให้เห็น
โอ้ย
ท่านลองยกมือขึ้นให้เห็นดูสิคะ
ไปเสียยัง
ไหนใครว่าหมายเลขหนึ่งยกมือ อ้าวน้อยอ่ะ
ตาน่ะ
หมายเลขสาม อ่ะ
ตามาดูผู้ชาย
อ่ะ <laughs> ลุ้นไปตามๆกันถึงเวลาแล้วนะ
คนที่รู้ที่สุดคือคนที่นั่งข้างกูค่ะตอนนี้
อ่ะ ถึงเวลาแล้วผู้ที่ได้เป็นเทพบุตรคนแรกของจังหวัดมหาสารคามในงานประเพณีบุญเบิกฟ้ามหาสารคามประจำปีพุทธศักราช 2567 ขอแสดงความยินดีกับน้องผู้เข้าประกวดหมายเล
เต็ม ก็ เขาตัดจบก่อนแล้วนะ
ข
หนึ่ง ที่หนึ่งตรงนั้นตาจะประตูที่นี่ไม่ได้
ว้าว
หมายเลขหนึ่ง เค และผู้ที่ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งคือหมายเลข3เชิญรับรางวัลก่อน
เห็นไหมจอง
รับหมายเลขหนึ่งมาทางที่
คนที่ดีใจที่สุดไม่ใช่เบอร์หนึ่งค่ะคนที่นั่งข้างกูคนที่ดีใจที่สุด
เอาเลยค่ะ เอาละค่ะนี่คือสุดยอด
จะถ่ายรูปอ่ะ
กับ
สุดยอดของค่ำคืนนี้หล่อจริงๆ
มึงสิเอาจะจบเลยบอก
กลับ
ผู้ที่กำลังคล้องสายสะพายคือท่าน
จะถ่ายรูปอ่ะ
รูปกูมาที่แม่ไปกับอีเน่เลยนี่มึง
รองผู้ว่าการจังหวัดมหาสารคามและ
หน่อยอ่ะ
พาออกไป
ท่านนายกภาคินธีรพงษ์ไพบูลย์
ไปกูจะไปถ่ายรูปหน่อย อีตาโน่เร็วจะไปทิ้งมามึงจะถ่ายรูปเขาเหรอ
ส่วนผู้ที่จะมอบรางวัล
ไม่อายคน
ไหนเห็นไหมล่ะ
เงินสด
แต่ก็ถ่ายได้ก็ไม่อยากถ่ายอยู่
10,000 บาท